ยอมป่ะ ไม่ยอมเหรอ ไม่ยอมเหรอ เหนื่อยแป๊บนึง ใครอยากขึ้นมาร้องเพลงตอนนี้ก่อนไหมครับ เนี่ยพี่โน่มาช่วยร้องหน่อย เอาล่ะ ครบรอบกี่ปีนะวันนี้ นะครับผม ครบรอบ 19 ปีนะครับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแห่งนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าตัวผมเองก็ได้มีโอกาสมา ร่วมงานที่นี่ค่อนข้างจะบ่อยนะครับผมแทบว่าเกือบทุกปี ก็ว่าได้แป๊บนึงเหนื่อยมาก ปกติเคยทำเป็นคุณเปรมมานานไง ต้องขอปรับตัวเป็นกันนภัทรสักแป๊บหนึ่ง นะครับผมก็ถ้ารวมครั้งแรกก็ตอนนี้ก็ 152 รอบไหนใครที่มีโอกาสไปดูบ้างครับสี่แผ่นดิน The Musical น่ารักมาก แม่พลอยก็ได้ยินตำนานขนมจีนแห่งบางปะอินไหมจ๊ะ เอาละครับเพลงสุดท้ายของผมในเพลงในวันนี้นะครับผมเป็นเพลงที่ ผมอยากจะ ให้ทุกคนได้ช่วยกันร้องมากๆเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเพลงหนึ่งนะครับ เพลงนี้ผมได้มีโอกาสร้องในละครทีวีเรื่องหนึ่ง เรือนแพคือดูป่ะ มีเพลงเพลงหนึ่งครับที่ผมชอบมากๆแล้วก็ อยากจะขอโอกาสนะครับใครที่ อาจจะยังไม่เคยได้เจอผมหรือว่า อาจจะมาเจอผมงานนี้งานแรกหรือว่าเป็นแฟนของพี่โน่หรือว่าเป็นแฟนของนภัสก็ตามที่แบบว่า ตอนนี้เริ่มขุ่นเคืองใจ หรือว่าแอบโกรธนภัสเรื่องอะไร อนุญาตให้งอนได้ แต่ขออยู่ข้างๆหัวใจทุกคนก็พอ พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้ กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากยังใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหม ว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไม่ได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ ก็วันนี้เธอมาเจอกันทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา เลยไม่กล้าจะเดา ว่าเรานั้นลึกซึ้ง ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันค้างค้างคาคากับฐานะอย่างนี้ ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากยังใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไม่ได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ แล้วฉันสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันรักหากเธอ ไม่รักฉันเลย ข้างๆหัวใจ เพื่อรั รักเธอ I love you.
ข้างๆหัวใจนะครับผมขอบคุณมากนะครับ เอาละตอนนี้อยู่คนเดียวมานานแล้ว